สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมารับชม พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี เนื้อผงใบลาน ความสวยสดงดงาม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ความสวยความเก่าเป็นยังไงบ้างครับ สวยดูด้านหน้านะครับผม ให้ท่านผู้ชมรับชมด้านหลังนะครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงาม ด้านหลังจะเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม บนเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม จะเป็นยันความสวยสดงดงามครับผม ให้ท่านผู้ชมดูด้านข้างครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับ จะประกบกันแบบนี้ครับผม ความสวยสดงดงาม นี่ครับ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับผม จะมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผม ตะกรุดหนึ่งดอก ความสวยสดงดงาม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังจะก็จะออกร้าวๆหน่อยครับผม เพราะว่าพระเขาใช้ใช้งานมานะครับผม ออกร้าวๆหน่อย นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็ออกร้าวๆหน่อยครับผม มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผม ความสวยสดงดงามนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมนี่นะครับ ดูเนื้อนะครับผม ความเก่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็สวยอยู่นะครับผม พอได้นะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ความสวยสดงดงาม นี่ครับด้านข้างครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับ เขียนว่าวัดประดู่ฉิมพลีนี่ ด้านบนเขียนหลวงปู่โต๊ะนะครับผม เป็นลางๆหน่อยครับผม นี่ครับ ผ่านการใช้มานะครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงามครับผม นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ นิ้วมือครับ นี่ครับ ความสวยสดงดงามก็อยู่ประมาณนี้ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ